นะอีกหนึ่งอินทรีย์วัตถุละกัน ที่ คนทำเกษตรอินทรีย์ต้อง เข้าใจนะครับก็คือตัวผักตบชวานะตัวนี้นี่นะสามารถที่จะเอาไปทำดินปลูกได้เลย นะโดยที่เราไม่ต้องใช้ดินนะฮะ ทีนี้นะครับตัวนี้นะครับเวลาเราใช้เนี่ยโอ้โหบางทีบางคนขี้เกียจนะขี้เกียจสับนะมีเยอะมากขยายพันธุ์เร็วมาก นะเป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีมากๆเลยดังนั้นของเราครับเราใช้เครื่องนี้ครับเพราะว่าเครื่องทุยมันเนี่ยอาจจะใช้กับพืชสวนไม่ได้นะครับนี่เราใช้เครื่องนี้ครับ นี่เครื่องสับนะ อ่าเครื่องสับครับทีนี้นะดูนะเวลาสับออกไปครับโอ้โหช่องช่องตีใหญ่มาก นะช่องใส่ใหญ่มากครับแล้วก็จะมีตัว อันนี้นะครับในการดันเข้าไปพี่โจครับชิ้นงานออกมาเป็นยังไงนะนะครับดูชิ้นงานนะนะครับชิ้นงานออกมาโอ้โหละเอียดมาก ครับ เห็นไหมทีนี้โอ้โหเวลาเราเวลาเราเอาไปไปหมักหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเชื้อดีดีมากเพราะอะไรครับเพราะมันละเอียด นะนะครับถ้าเราสับโอ้โหตอนผมสับนะมือ มือด้านเลยนะตอนนั้นสับนี่มือตรงเนี้ยแบบนั่นเลยนะสับแบบโอ้โหจับมีด นะครับแป๊บเดียวนะฮะไม่ถึงวินาทีนะฮะเนี่ยปุ๊บใส่เข้าไปออกมาอย่างนี้เลย นะใส่ไปหมดนั้นเลย นะ โอ้โหอันนี้ผักตบนะนี่ นะครับ นะก็เครื่องนี้ทีนี้เรามาดูครับ คือเพื่อนๆนะถามผมหลายๆคนถามว่าเฮ้ยพี่โจ้แล้วไอ้ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นยังไงพี่ไอ้หน้าไอ้หน้าหน้าเครื่องอ่ะ เออผมมีปัญหาเรื่องตรงหน้าเครื่องเนี่ยพี่ มันเป็นยังไง นะมันเป็นยังไงนะพี่โจ้ลองเปิดให้ดูหน่อยนะอ่ะ เปิดให้ดูเลย ดึง นี่นะครับ นี่ในส่วนของหน้าเครื่องครับเห็นไหมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ต้องบอกว่ามันยังไงครับเนี่ยครับมันมีมันมีมันมีระบบตัว ตัวตีป่นด้วยนะครับเมื่อเมื่อเมื่อเราตัดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับจะมีสี่ใบมีดตรงนี้นะครับ สี่ใบมีดอย่างนี้ที่ปกติเนี่ยใบมีดนี้จะมีแค่สองใบมีดเป็นรวงยาวเนาะแต่อันนี้คือสี่ใบมีดนะฮะ นะแล้วก็จะมีตัวตีป่นทางในนะตัวนี้จะเป็นตัวตีป่นเพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยนะครับเวลามันสับออกมาปุ๊บเนี่ยมันเวลามันสับโผล่มาปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะมีเข้ามาตีตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าอ่าถ้าเป็นของของของ ของที่เป็นของสดเนี่ยนะครับก็จะลงเลยนะครับ นะก็พอสับปุ๊บมันก็จะมันก็จะตีลงเลยนะครับตัวนี้ก็จะตีลงมันก็จะทำให้ชิ้นงานเนี่ย มันนั่นขึ้นนะครับแต่ถ้าอ่าเราไม่มีตัวนี้นะครับดีเป็นยังไงนะครับก็คือชิ้นงานจะเป็นชิ้นนะฮะก็คือถ่ายเป็นชิ้นเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือมันจะมันจะเห็นไหม ครับมันจะมีตัวนี้นะครับเพื่อทำให้ชิ้นงานมันละชิ้นงานมันละเอียดแบบนี้ เห็นไหม ของนะฮะ ไอเทค แมชชีน นะฮะต้องบอกว่าเป็นยอดเยี่ยมมากๆนะครับส่วนการ บล็อกเนี่ยเขาก็จะมีรูให้ใส่นะครับก็เป็นล็อกได้เลยนะสวยงามมาก นะฮะ